อัปเดตราคาเหล็กประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ต้องบอกว่า ขึ้นอีกแล้วนะครับผม จากเดิมที่มีการคาดการณ์ว่าราคาเหล็กจะปรับขึ้นหลังจากเทศกาลตรุษจีนนะครับ แต่ตอนนี้มีปัจจัยเข้ามาเพิ่มในเรื่องของสงครามในยุโรปนะครับทำให้มีปัจจัยเข้ามาสมทบเพิ่มในส่วนของการกระตุ้นราคาเหล็กให้สูงขึ้นนะครับ รัสเซียและยูเครนเป็นผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่อันดับ ห้า แล้วก็อันดับที่ สิบสอง ของโลก มีส่วนแบ่งตลาดเหล็กโลกถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลกทั้งหมดนะครับโรงงานเหล็กหลายๆโรงงานในยูเครนต้องหยุดการผลิตลงนะครับ รวมไปถึงรัสเซียนะครับที่ถูกคว่ำบาตรจากนานาชาตินะครับ รวมไปถึงราคาน้ำมัน ราคาทองคำแล้วก็แร่ต่างๆที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เป็นผลมาจากการเปิดฉากการโจมตีของรัสเซียนะครับ ปัจจัยทั้งหมดนี้นะครับอาจจะยังไม่ส่งผลต่อราคาเหล็กมากนัก แต่หากสงครามมีการยืดเยื้อแล้วก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ก็จะมีผลกระทบต่อราคาเหล็กมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลายประเทศที่เคยซื้อเหล็กจากยูเครนแล้วก็รัสเซียได้หันมาแย่งซื้อเหล็กจากประเทศอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะครับ แต่ว่าจีนก็ยังอยู่ในช่วงควบคุมการผลิตแล้วก็ลดกำลังการส่งออกอยู่นะครับ เหล็กหายไปจากตลาดโลก แต่ว่าความต้องการเหล็กนั้นมีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ส่งผลให้เหล็กมีการปรับราคาที่สูงขึ้นตามไปนะครับ ในทางตรงนะครับ การเกิดสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียอาจจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาเหล็กบ้านเรานะครับ แต่ว่าในทางอ้อมนั้นมีผลกระทบแน่นอนครับ เมื่อเหล็กขาดตลาดราคาเหล็กย่อมสูงขึ้น เมื่อราคาน้ำมันสูงขึ้นย่อมมีผลกระทบต่อการขนส่งเหล็กทั่วโลกนะครับ บวกกับราคาเหล็กที่ปรับตัวสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้เราจะต้องควักเงินมากขึ้นนะครับในการที่จะซื้อเหล็ก อย่างไรก็ตามขณะนี้เดือนมีนาคมราคาเหล็กได้ปรับตัวสูงขึ้นไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากสงครามยังยืดเยื้อแล้วก็ทวีความรุนแรงขึ้น ขอให้เพื่อนๆเตรียมตัววางแผนรองรับสถานการณ์การใช้เหล็กไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างโจ๊ก ลำปางแล้วก็เพจช่างโจ๊ก ลำปางด้วยนะครับ